ถ้าให้พูดถึงอาหารรสจัดจ้านแล้วแล้วก็เจ๊หมูจะนึกถึงเมนูพริกแกงรสเผ็ดร้อนขึ้นมาทันที วันนี้เลยมีเมนูเด็ดมาแจกสูตรกันนะ กับเมนูเนื้อผัดใบยี่หร่าบอกเลยว่าสูตรนี้เผ็ดนรกแตกสะใจ ถ้าพร้อมแล้วไปทำตามสูตรนี้ของเจ๊หมูกันได้เลย เริ่มจากการเตรียมวัตถุดิบและส่วนผสมตามนี้เลยนะนำพริกไทยอ่อนของเราค่ะมาหั่นท่อนเตรียมไว้ได้หรอ หั่นเสร็จแล้วยกไปพักไว้ก่อน ตามด้วยใบยี่หร่านำมาม้วนๆแบบนี้ และก็หั่นได้เลยค่ะ หั่นเสร็จแล้วยกไปพักไว้เช่นกันนะ จากนั้นนำเนื้อติดมันที่เตรียมไว้มาหั่นแบ่งให้เป็นก้อนๆ และก็หั่นให้เป็นแผ่นขนาดพอดีคำได้เลย เมนูผัดเนื้อก็ต้องใช้เนื้อติดมันถึงจะอร่อยนะขอบอก หั่นเสร็จแล้วยกไปพักไว้ค่ะ จากนั้นใส่พริกแกงเผ็ดลงไป ตามด้วยพริกจินดาแดง และก็กระเทียมไทยค่ะ จากนั้นโขลกให้เข้ากันดีเลยนะ ให้ละเอียดดีเลยค่ะ โขลกเสร็จแล้วไปเริ่มที่ขั้นตอนต่อไปของเรากัน วิธีการทำเนื้อผัดใบยี่หร่าก็ง่ายมากเลยค่ะทุกคน ตั้งกระทะและเทน้ำมันลงไป จากนั้นค่ะใส่ส่วนผสมพริกแกงที่เราได้โขลกไว้ ใส่ลงไปผัดได้เลยนะ ผัดไปมาเรื่อยๆ จนพริกแกงของเราเนี่ยเผ็ดร้อนขึ้นมาได้ที่ ตามด้วยเนื้อติดมันที่หั่นเตรียมไว้ใส่ลงไปได้เลย ผัดไปมาเลยค่ะทุกคน ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันดีเลยนะ ให้พริกแกงเข้ากับเนื้อจนทั่ว ขั้นตอนนี้เจ๊หมูจะเติมน้ำล้างครกลงไปด้วยนะคะทุกคน จากนั้นผัดไปมาอีกครั้ง เพื่อให้พริกแกงของเราละลายเข้ากันดีเลยค่ะ เจ๊หมูขอบอกเลยค่ะ เห็นแค่นี้ก็ดูน้ำลายแตกแล้วค่ะทุกคน ผัดต่อไปเรื่อยๆจนเนื้อติดมันของเราดูนุ่มได้ที่ จากนั้นปรุงรสด้วยน้ำปลา น้ำตาลทราย ผงปรุงรส และก็ผัดต่อไปอีกนิดเพื่อให้ส่วนผสมเข้ากันดี ผัดไปเรื่อยๆเลยนะทุกคน ปิดจบด้วยพริกไทยอ่อน และก็ใบยี่หร่าค่ะ เสร็จแล้วผัดแบบจัดเต็มได้เลยค่ะ กลิ่นร้อนแรงน่ารับประทานมาก ใครที่ทานเผ็ดไม่ได้บอกเลยนะว่าเมนูนี้ตกรอบนะจ๊ะ ผัดเสร็จแล้วยกขึ้นตักเสิร์ฟได้เหรอ ตักเสิร์ฟใส่จานตอนร้อนๆแล้วแล้วก็กลิ่นพริกแกงหอมฟุ้งมากค่ะทุกคน เนื้อติดมันดูน่าเคี้ยวไม่ไหว เสร็จแล้วค่ะกับเมนูเนื้อผัดใบยี่หร่าอาหารป่ารสจัดจ้าน บอกเลยว่าสูตรนี้เผ็ดนรกแตกแบบสะใจ กลิ่นหอมร้อนแรงสุดๆ ยิ่งทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆแล้วแล้วก็ อือหือฟินถึงสวรรค์ไปเลย ใครสนใจสินค้าเจ๊หมูทางจับยวน ผัดไทยและขนมจีนหมูหิว ทาง inbox เพจหรือ add ไลน์ ไอ ดี แอดหมูหิวมาได้เลย เจ๊หมูรับสมัครตัวแทนด้วยนะจ๊ะ